ในโลกความเป็นจริงของเราเองก็มีเหล่าซูเปอร์สตาร์คอยสร้างสีสันให้แก่วงการบันเทิงมากมายค่ะ ในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเองก็มีเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้พี่นิกจะพาน้องๆไปดูเหล่าซุปตาร์ที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนจะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง มารุอิมาริ ลักษณะรูปร่างของเธอก็จะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ มีผมสีทองเหลืองค่ะ ดวงตาเป็นสีน้ำตาล เป็นไอดอลที่โด่งดังมากๆ และดูเหมือนว่าคนที่คลั่งไคล้มาริจังมากที่สุดในกลุ่มคงเป็นพี่ม่อนของเรานี่เองค่ะ เรียกได้ว่าโอตาตัวพ่อเลยก็ว่าได้ โดยการปรากฏตัวของมาริจัง ก็มักจะมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นแบบแวบๆเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ที่ติดอยู่ข้างกำแพงจากตอนฉันรักโรโบโกะเป็นต้นค่ะ แต่ก็มีอยู่ตอนนึงนะคะที่มาริจังได้ปรากฏตัวเด่นชัดสุดๆ นั่นก็คือตอนฉันคือมาริจัง เมื่อความหักโหมจากการทำงานหนักทำให้เธอแอบหนีการถ่ายซีรีส์เพื่อที่จะต้องการแอบไปงีบหลับหรือพักผ่อนค่ะ จนโดราเอมอนและโนบิตะก็ได้ไปเจอตัวเธอเข้า ทั้งสองคนจึงได้ชวนมาริจังมานั่งพักผ่อนที่บ้านของโนบิตะ มาริจังได้เล่าถึงความเหน็ดเหนื่อยจากการเป็นไอดอลให้แก่พวกโนบิตะและโดราเอมอนฟัง และเพื่อต้องการที่จะช่วยมาริจังและอยากที่จะให้มาริจังได้พักผ่อนเต็มที่ โดราเอมอนเขาจึงได้ใช้เชือกสลับร่างระหว่างมาริจังกับโนบิตะค่ะ โนบิตะในร่างของมาริจังจึงได้ไปทำหน้าที่เป็นไอดอลแทนมาริจังตัวจริง แม้โนบิตะในร่างมาริจังจะทำงานหนักตลอดทั้งวันนะคะ แต่ผู้จัดการของเธอกลับไม่ยอมให้เธอพักเลย แถมยังคะยั้นคะยอให้โนบิตะในร่างของมาริจังเนี่ยไปทำงานต่ออีก โดราเอมอนต้องการที่จะให้ผู้จัดการเข้าใจถึงความรู้สึกของมาริจัง เขาจึงได้ใช้เชือกสลับร่าง ระหว่างร่างของมาริจังกับร่างของผู้จัดการอีกครั้ง เมื่อผู้จัดการได้มาอยู่ในร่างของมาริจังนะคะ จึงได้เข้าอกเข้าใจความรู้สึกและความเหน็ดเหนื่อยของมาริจัง สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงด้วยดีค่ะ มาริจังและผู้จัดการของเธอได้กล่าวคำขอบคุณต่อโนบิตะและโดราเอมอนก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะจากลากันค่ะ สอง คาโต้ คาเครุ หนุ่มหล่อตัวเล็กหน้าตาดี ที่มีผมสีน้ำตาลและดวงตาสีดำค่ะ โดยการปรากฏตัวของเขามาจากตอน เรื่องประทับใจจนเสียวแป๊ดแปลด โดยเขาได้ปรากฏตัวในช่วงที่พวกโนบิตะและเพื่อนๆ รวมทั้งคนในละแวกนั้นนะคะ ได้ไปชมกองถ่ายทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่คาเครุคุงเนี่ยได้เล่นในเรื่องดังกล่าวด้วย แค่การปรากฏตัวเพียงแค่แวบเดียวของคาเครุคุงนะคะ ก็ทำเอาเหล่าสาวๆรวมทั้งชิซุกะจังเนี่ยต่างคลั่งไคล้และหลงไหลในตัวคาเครุคุงเป็นอย่างมาก สาม ฟุกุยามะมาสกิ ไอดอลขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะ หนุ่มหล่อที่มีดวงตาสีดำและผมสีน้ำตาลค่ะ โดยการปรากฏตัวของเขาก็เป็นการปรากฏตัวเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ เช่น ฉากในทีวีจาก The Movie ภาคสงครามหุ่นเหล็กปีกแห่งนางฟ้าค่ะ หรือจะเป็นการปรากฏตัวในซีรีส์ก็มีนะคะ แต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเหตุการณ์ที่โนบิตะได้พาชิซุกะจังไปเล่นสนุกในโลกกระจก และได้ชวนเธอไปดูหนังที่มีมาสกิรับบทนำในเรื่องดังกล่าวค่ะ เรียกได้ว่ามาสกิก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ชิซุกะจังคลั่งไคล้อีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะ สี่ อามากุริชุน เป็นไอดอลชายที่ดูโตขึ้นมาหน่อย ถือว่าเป็นหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่มีลักษณะภายนอกคือ มีดวงตาสีดำ สีผมเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวให้เราได้เห็นอยู่บ่อยมากๆในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน เหตุการณ์ที่เขาปรากฏตัวเด่นชัดที่สุดเท่าที่พี่นิกเคยดูมานะคะ คงเป็นตอนกระเป๋าสี่มิติมีใบสำรองด้วยนะจะบอกให้ โดยเขาได้ปรากฏตัวในช่วงที่โนบิตะได้ใช้กระเป๋าวิเศษของโดราเอมอนพาชิซุกะจังไปหาอามากุริชุนยังบ้านของเขา เพื่อที่จะไปขอลายเซ็นนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการปรากฏตัวในซีรีส์เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ ถ้าใครเคยเห็นอามากุริชุนเคยปรากฏตัวในซีรีส์ตอนไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่นิกได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ห้า โอดะเรียวมะ ไอดอลชายที่มีผมสีช็อกโกแลตดวงตาสีดำเช่นเดียวกับอามากุริชุนค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ โอดะเรียวมะเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ชายในอุดมคติของชิซุกะจัง นางเอกของเราค่ะ โดยเขาปรากฏตัวในตอนโยคลังคล้ายคลึง เมื่อโนบิตะได้ทราบว่าโอดะเรียวมะคือสเปคผู้ชายในฝันของชิซุกะจัง เขาจึงได้ขอร้องให้โดราเอมอนเปลี่ยนหน้าตาของเขาให้คล้ายคลึงกับโอดะเรียวมะ โดราเอมอนจึงได้พาโนบิตะไปยังบ้านของโอดะเรียวมะ เพื่อที่จะไปก๊อปปี้ ดี เอ็น เอ ของเขามาทำขนมโยคังให้โนบิตะรับประทานค่ะ ซีรีส์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวเพียงช่วงสั้นๆของโอดะเรียวมะ เช่นเดียวกันค่ะ หก โฮชิโนะซุมิเระ เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงไอดอลในโดราเอมอนแล้วเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงเธอคนนี้ก็คงไม่ได้ค่ะ ซุมิเระจังเป็นไอดอลสาวสวยที่มีสีผมสีน้ำตาล และดวงตาสีดำน้ำตาลค่ะ ในอดีตเธอก็คือปาโกะนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงการปรากฏตัวของเธอแล้วแล้วก็นอกจากจะมาในรูปแบบของ Easter egg แล้ว เธอก็ยังมีบทเด่นๆในเรื่องโดราเอมอน เช่นตอนเดทลับๆของโนบิตะ หรือตอนความลับรักสุดใจของโฮชิโนะซุมิเระเป็นต้นค่ะ เจ็ด อีโต้ซึมาสะ เรียกได้ว่าเป็นไอดอลอีกหนึ่งคนที่ปรากฏตัวให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ไม่แพ้โฮชิโนะซุมิเระเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยในเวอร์ชันยุคแรกๆหรือว่ายุคคลาสสิกเนี่ย สีผมของเธอก็คือสีน้ำตาลนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันสีผมของเธอได้ถูกเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวผมสั้นหน้าม้าที่น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ โดยอายุของเธอก็จะอยู่ราวๆสิบห้าปีค่ะการปรากฏตัวของซึบาสะจังเท่าที่มินิเคยดูมานะคะ ก็ยังไม่มีตอนไหนที่ซึบาสะจังมีบทเด่นหรือบทนำมากๆ เท่ากับโฮชิโนะซุมิเระเลยค่ะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมหรือว่าน้องๆเคยเห็นซีรีส์ตอนไหนที่ซึบาสะจังมีบทนำหรือเด่นมากๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่นิกได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะๆ